พี่ครับทำไมไม่มีคนมาเล่นกับพี่เลยอะครับ
สวัสดีครับ เล่นกับพี่ไหม
เล่นครับ
น้องครับต้องกอไก่ถึงฮอนฮูกให้ฟังนะครับ
จำไม่ได้แล้วครับเนี่ย
<laughs> เอ บี ซี ครับ เอ บี ซี
เลขห้องอะไรอะ
ยังจำได้อยู่ครับ
A นี่อะไรครับ
A N
เอ้ย เอาว่าเอาว่า
เฮ้ย
Z Z Z อะไร
เซสีบ้า
เฮ้ยเอาว่า
เฮ้ย ไอ เอาวะ
แล้วแล้วซีบ้าแปลว่าอะไรครับ
ม้าลาย
เฮ้ย เอาว่า
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วน้องอายุอายุกี่ขวบครับ
เก้าครับ
เก้าเหรอมีแฟนหรือยังครับเนี่ยมีแฟนหรือยัง มีแล้วเหรอ
เฮ้ยมีแล้วเฮ้ย
พอดีไปโม่สาวในฟรีสไตล์มา
<laughs> ไปล่อสาวนะพี่จะตาย
ไปล่อเลยนะ
จีบจีบจีบสาวยังไงอะจีบเราเราจีบสาวยังไงอ่ะ
ไปโม่ ไปโม่
ไอ้ไอ้ตัวเจียงไงเจียงยังไงสอนพี่หน่อย
บอกบอกเทคนิคหน่อยบอกเทคนิคหน่อย
ผมก็บอกว่าถามชื่อถามอายุแล้วก็แล้วก็ถามเพศแล้วก็เป็นแฟนกันไหม
อ่า เอ้ยเฮ้ยง่ายจังวะ
อุ้ย แล้วแล้วก็ไปเลยเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าตอบก็ได้
เป็นอายุเท่าไหร่
แฟนอายุสิบ
เฮ้ยห่างกันปีเดียว
เออห่างกันไปเดียวห่างกันไปเดียวเสียบกันได้อยู่
ปีเดียวเออเจ็บได้อยู่ <laughs>
<laughs> แล้วคบกันนานหรือยังครับแฟนนะครับ
พึ่งพึ่งพึ่งครับ
เพิ่งคบเมื่อวาน
อ๋อ กี่วัน
หลายวันแล้วครับ
อ๋อหลายวันแล้วหลายวันแล้ว เฮ้ยแล้วความสัมพันธ์เป็นไงบ้างวะมีทะเลาะกันบ้างปะ
ไม่มี
อ๋อแบบแย่งแย่งนมกันดูดอะไรแบบนี้แบบ <laughs>
<laughs> มีอย่างงี้ด้วยเหรอ
แล้วเราเจ้าชู้ปะเรามีอีกคนปะ
ไม่
เรามีคน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ตัวอย่างที่ดีเลยแบ็ค
เอาแล้วเอาแล้วมาลามไปแล้วลามไปแล้ว
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ นี่นี่น้องเชื่อปะว่าไอ้ไอ้แบ็คมันมีสามคนน้องอย่าไปหาทำนะ คนอย่างนี้เขาเรียกอะไรน้องน้องลองบอกดิคนอย่างนี้เขาเรียกอะไร
คนเลว
<laughs>
<laughs>
ขอโทษขอโทษครับ ผมขอโทษ
แล้วน้องรักแฟนมากไหมครับ
รักครับ
ไอ
คนแรกเลยใช่ไหม้ คนแรกเลยใช่ไหม
คนแรกกันปะ
คนแรก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่น่าจะอยู่
น้องชื่อการใช่ไหมครับน้องชื่อการใช่ไหมสงการอะไรแบบนี้ปะ
เวลาทำ ไม่ใช่ครับชื่อการอย่างเดียว
ชื่อการอย่างเดียวอ๋อแล้วแฟนน้องชื่ออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ผมไม่ได้ถาม
เอาเป็นแฟนกันยังไงไม่ถามว่า
อ่ะ ไม่ แล้ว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 แบบเรียกชื่อกันเรียกยังไงอ่ะ
เรียกตัว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้
ตัวตัวว่าตัวว่าขอตัวนึงขอตัวนึง
ขอตอนนึงขอตอนนึงอะไร
<laughs> ขอตัวนึง
ขอทีนึงขอเทือเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วตอนนี้เขาออนปะครับอยากเชิญเขามาเล่นไหม
มันไม่
เขาไม่ออนใช่ปะมี
มันมัน มันไม่อ่อนมัน
<laughs> เมื่อกี้ยังเรียกตัวอยู่เลย รับหลังทำไมเรียกมันวะ ปิดเทอมอยู่ใช่ไหมครับตอนเนี้ย อ๋อปิดเทอมวันพุธหน้าวันพุธหน้าเปิดเทอมแล้วและเปิดเทอมคิดว่าจะจะจีบสาวเพิ่มไหมครับ
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วเอาเอาคนนี้คนเดียวเดี๋ยวเราเล่นเสร็จไปจีบสาวกันต่อนะโอเคนะ
ทำไมครับ
เอา
อ้าว
ชนะแล้วมันตายวง โอเคเราไปจีบสาวกันดีกว่า ว้าว ราชาบู
เฮ้ยอ้าวอ้าว
ราชาบู
อะไรกันเนี่ย
ให้ไอ้การมันอันนี้ดีกว่าแบ็คกัน
เออการ
การ
การการ
การการการพี่พาสาวมาป่ะจีบสาวจีบสาวเนี่ย
พี่ไปลากสาวมาเหรอ
ใช่ใช่พี่ไปลากสาวมาให้
ใช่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 
เอาเลยเลย
เด้อเด้อฮัลโหล
เอาว่ะเอาว่ะ
พี่ทำไมเขาไม่เปิดไมค์อ่ะ
เขาเขาเขายังไม่เปิดไมค์เขายังไม่เปิดไมค์
รอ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 
แบ็คแบ็คมึงมี มีใครออนป่ะแบบเป็นสาวอ่ะเออ
นี่บอกว่างบอกว่างว่างอยู่
เฮ้ยเอามาเลยให้น้องชายกูหน่อยเอาคนเปิดไมค์ไหมน้องชายกูหน่อย
พี่ให้ผมพ่อสาวเหรอ
อ่า
เออเอาเลยเลยจีบแล้วนะจีบเลยนะโอเคป่ะเราเราจีบเราเราทำความรู้จักเลยนะโอเคไหมจัดเลยนะ
ไปไป
ครับ
อ่าอ่าอ่า
มีแฟน
เฮ้ย
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ผู้หญิงผู้หญิงไงไอ้สาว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 
สาวป่ะสาวป่ะ เอ็มเป็นผู้หญิงป่ะไอเสื้อเสื้อแดงเอ็มเป็นผู้หญิงป่ะ
อ๋อพี่ไม่ใช่จะเป็นกระเทยเหรอ
เฮ้ยเอาว่า นี่นี่พี่พี่มีน้องชายพี่มีน้องชายพี่คนหนึ่งเนี่ยเขากำลังแบบจีบสาวอยู่นะตอนเนี้ย การการการเอานะนะสาวมาแล้วนะโอเคป่ะ เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมทักทายเขาก่อนนะทักทายก่อนทักทายทักทายก่อนนะอ่ะ
สวัสดีเธอเธอชื่ออะไรเหรอ
เฮ้ยเอาว่าเอาว่า เอาว่าเอาว่า เอาแล้วว่าเอาว่า
เธอชื่ออะไรเหรอ
การถือว่ากระเตะไอ้นุ่ม
เธอชื่ออะไรเหรอเธอชื่ออะไรเหรอ แล้วถามว่าเธอชื่ออะไร
ใจเย็นสิจีบสาวมันจีบอย่างนี้หรือปะฮะ
เธอชื่ออะไรอ่ะเธอบอกเราหน่อย
เขาไม่สนใจเราเรียบร้อยนกอีกแล้วนกกู
เอาไม่สนใจแล้วอกหักละน้องชายกู
เอาค่ะแล้ว เอาค่ะเรียบร้อย
อกหักละ
เธอชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไรอ่ะ ชื่อแพรวา
เออสักหน่อยสิเออนั่นแหละนั่นแหละ
อายุเท่าไหร่ เธอชื่ออะไรอ่ะ ชื่อแพรวา
เขาชื่อแพรวาอ่าเขาชื่อแพรวา
อายุอะไรอ่ะ สิบเอ็ด
เออ
ว้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นพี่สาวเราไงเป็นพี่สาวแล้วเป็นพี่สาวไงพี่สาวจีบได้จีบได้
พี่พี่มีแฟนยังอ่ะ ยังไม่มี
เออยังไม่มียังไม่มี
ผมจีบพี่ได้ไหม ไม่ได้
<laughs> เอาเอาวะเอาวะ
ถ้าเป็นหมาเลยเราตอนนี้
<laughs> หงอย ไม่ต้องเสียใจน้องชายไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจน้องชาย
ผมเป็นหมาเลยผมอยู่ในกรง
<laughs>
พี่แพรวามีแฟนแล้วแต่ว่าบอกว่าโสดใช่ไหม มีแฟนชื่อพัดลม แล้วผมชื่อฮาตาลิอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ <laughs> เป็นฮาตาลิแล้วว่ะ <laughs> มีคำคมปะมีความคมปะเขาอาจจะชอบคำคมก็ได้นะ
มี มีแต่ว่ามันจำอยู่ในสมองผมเยอะเกินไปอ่ะมันอยู่ในสมองผมเยอะเกินไป
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเอาเอาสักคำคม
ให้ผมพูดคำคมเลยไหมล่ะ
เอาเลยเอาเลยเลย
เป็นคนมามันก็ไม่ดีแต่เป็นคนดีเธอก็ไม่เอา
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ แต่คนเมาน่ะไม่ดีแต่คนดีเธอก็ไม่เอา
แม่งอย่างเฉียบเลย
เอาว่ะเอาว่ะ
สุดยอดเอาว่าไอ้น้องคนนี้แม่งเอาอ่ะ
สาวไปเล่นด้วย เอาไงดีอะเราอะสาวไม่สนใจอย่างเงี้ยมีวิธีรับมือยังไงอะ
พี่ไม่สนใจ
แม่งร้องไห้งอแง โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาสาวมาให้น้องชายของผมเนี่ยได้รับรู้ถึงแบบสาวจริงๆนะน้องสาวมาแล้วสาวมาแล้วโอเคป่ะ โอเคโอเคปะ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 พูดเพราะจังวะ ครับครับ พร้อมยังพร้อมยังอ่าเริ่มจีบสาวเลยเริ่มจีบสาวเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
เธอชื่ออะไรหรอชื่ออะไรหรอ
อ่าน้องเขาชื่อไก่อ่ะ
อ่า
น้องต้องจีบเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
เรียกน้องเลยเรียกน้องเลย
น้อง
น้อง น้องน้องน้องอ่าอ่า
น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ
สุดยอดเฮ้ยเป็นไงเป็นไงนี่แหละนี่แหละอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วถูกต้องนี่คือวิธีจีบสาวนี่สาวคนนี้พูดด้วยแน่นอนไม่เหมือนแน่นอนลองถามดูดิ
ถามว่าอะไรอ่ะพี่
ไม่ก็ก็ถามว่ามีแฟนยังผมโสดนะอะไรเงี้ยบอกเลยกัน
ยังผมโสดนะ ยังไม่มี
เออ
ขนาดเบียร์ยังมีฟองแล้วเมื่อไหร่เธอจะมีใจ
เอาว่าเอาว่า
เอาอ่ะเอาอ่ะ ไอ้ไก่บอกกูไปต่อไม่เป็น ไม่เป็นไรน้องพี่มีคนนึงคนนี้น้องต้องชอบแน่ๆเพราะว่าเขาจะคุยกับน้องตลอดจริงๆ
ชอบแน่นอน
ชอบแน่นอนน้องชอบแน่นอนพี่ฟันธงเลยคนนี้โอเคไหมน้อง
ครับ ลงโซนอยู่ไหมแฟนไม่อยู่
เออ ว่ะ ก็ลองโสดดูสักหน่อยว่าอะไรแบบนี้ป่ะ
เป็นพ่อบ้านใจกล้าเป็นพ่อบ้านใจกล้า
ได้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 
โคตรใจกล้า
เดี๋ยวรอสาวก่อนเดี๋ยวรอสาวพี่พาไปจีบในโซนฟรีสไตล์เลยแล้วกัน
น้องน้องน้องคนนี้ชื่อชาร์กนะคือแบบน่ารักมากเข้าใจปะเข้าใจปะ
หนูหนุ่มออนไลน์พี่
ฮะ
ฮะฮะ
แฟนออน
แฟนออน
แฟนออนเหรอ
แบบ
เอาแฟนมาคุย
แต่ว่ามันแฟนผมอ่ะไม่จะไม่เปิดไมค์
อ้าว
แต่แต่จะพิมพ์เอาแฟนผมบอกว่าไม่ไม่เปิดไมค์หรอกแฟนขอเข้าร่วมแล้วพี่เอาเอาเอาเนียนๆนะพี่ก็แบบแบบทำเป็นคุยกันเอาเนียนๆเลยนะ
พี่พี่ไม่พูดเลยพี่ไม่พูดเลย
อะไร เอ้าไม่ดี ฮะ พี่ครับน้องผมมันถามว่าพี่คือใคร
แฟนอีกคนนึงค่ะ นี่นี่นี่ใครเหรอคะนี่แฟนหนูค่ะคนชื่อการนี่ค่ะ
เจ้าทำไมไม่ไปอยู่ห้องยายไม่ได้เล่นด้วยหรอก
<laughs> ไม่เล่นด้วย
พี่อยู่ ห้องก็ได้นะ
แฟนเราก็จะไปด้วยเขาจะเล่นด้วยปะถามเขาหน่อยถามเขาหน่อย
ตัวเล่นเปล่า
เอาเอาเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นแบ็คมึงจะเอา <laughs> แบบว่า
ครอบครัวครอบครัวแตกแยกเจ้าผมเจ้าผม
เอา เอาครอบครัวแตกแยกไหมกูจะตีไม่ดูเอาช้าช้าช้า น้องก็ชื่อการนะคนนี้นะไอคนที่ชื่อการนะ
ค่ะ
ไอ้ช้างไม่รู้เรื่อง
อ่ะเริ่มเลยนะไป
ต้องต้องด่าไอ้ช้างก่อน พี่พี่ stream พี่พี่
พี่
stream ดิ
พี่
อะไรอ่ะ
เคยดูไอ้ช้างใส่ยับเคยดูไอ้ช้างใส่ยับ
ฮัลโหลน้องการ เอ้า เอ้า
เอาพูดกับเขาดิ
น้องเป็นอะไร
เออนี่สาวสาวมาแล้วสาวมาแล้ว
อืม
เนี่ยไงน้องอยากเจอสาวไม่ใช่เหรอ
น้องการเป็นอะไรเหรอ
อะไรนะครับ
น้องการไม่คุยกับพี่หน่อยเหรอ
<laughs>
หน้าแฟนด้วย
เอ้า เอาน้องการเป็นอะไรอ่ะ อ่ะพี่ให้
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปไหน
เด็กอ่ะที่เป็นแม่เด็กอ่ะ
เอาการจะหนีพี่ทำไมอ่ะก็อยากเจอพี่ไม่ใช่เหรอ
ก็ขวดแตกแยกนะ
เขาก็จะแค่
การไม่คุยกับพี่เหรอ
ครอบครัวแตกแยก ครอบครัวแตกแยก
ทำมาแกล้งอ่ะ
เอ้าทำไมน้องไม่คุยกับพี่อ่ะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย กราบกราบกราบ
การ การ
กล่าวแล้วกลับปิดแมสแล้ว
กราบตีนแล้วกราบตีนแล้ว
การเป็นอะไรทำไมหนีพี่ทำไมไม่อยากเจอพี่เหรอ เอ้าจะหนีทำไม
ร้องไห้
เอ้าหนีพี่ทำไมน่ะ
ร้องไห้ ร้องไห้เจอสาวแล้วร้องไห้
มีเมียมาด้วย
เมียมาด้วย
แฟนมาด้วย
การหนีพี่ทำไมอ่ะ ว่างว่างมากรักพี่นะ
นี่ผมจะโดนแฟนฆ่าตายไหมเนี่ย
การการการ
ตายเป็นแฟนแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ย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 
การการการ การ พี่รักกันนะ
เฮ้ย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 
อะไรอะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยครอบครัวครอบครัวระเบิดระเบิดไปเลย อะไรเนี่ย
เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
เพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อน
เพื่อน
เรียกแฟนเพื่อนละ
เรียกแฟนเป็นเพื่อนแล้ว
การ การไม่รักพี่เหรอ
ไม่ได้ช่วย
ไอ้บอก
ช้างมีแฟนแล้วพี่ช้างมีแฟนแล้วรู้
ไม่ไม่มีแฟนพี่ไม่มีแฟนนี่ไงการแฟนพี่ไงการแฟนพี่ไง
ช่วยเอาหน่อย
เอ้า
ช่วยด้วย
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องแกล้งน้องเขาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคนะครับก็ วันนี้ครอบครัวแตกแยกเป็นหนึ่งครอบครัว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เฮ้ยเฮ้ยอธิบายเขาฟังด้วย
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อธิบายน้องก็ฟังด้วย
ดับเบิลสี่ดับเบิลสี่เอาตัวนี้พี่ไปแกล้งเฉยนะดีอีกคนคนนี้นะคนคนที่เขาชื่อว่าดีออกเนี่ยนะ เขามาแกล้งเฉยนะ
ผมว่าแล้วพี่เป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบ ยูทูบเบ
ยูทูบเบอร์ พี่ดูผมจะเลิกติดตามดีไหมเนี่ย
<laughs> เออ ชอบอ่ะ